สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจตุพรยอดเพชร เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สายรัดซิ่น แรงบันดาลใจการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น จากเศษผ้าไทยมาออกแบบสร้างสรรค์ ให้เป็นผลิตภัณฑ์สายรัดซิ่น มีคุณสมบัติใช้แทนเข็มกลัดรัดซิ่น และที่สำคัญยังใช้เป็นเครื่องแต่งกายในการสวมใส่ผ้าซิ่น ให้เกิดความสวยงามและสร้างรายได้เพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ชุมชน วัสดุที่ต้องใช้คือมีด้ายเข็ม ลูกปัด เชือกหนัง ปืนกาว กรรไกร ไม้บรรทัด ผ้า ใยโพลี เชือกที่เราต้องทำมันมีสำเร็จรูป แล้วก็จากภูมิปัญญาชาวบ้าน เกิดจากเอาฝ้ายมาเกี่ยวเข้ากันก็จะเกิดเป็นสายรัดซิ่น วัสดุมีแค่นี้ค่ะ ขั้นตอนการทำนำผ้ามาวัด วัดผ้าให้ได้5 นิ้ว แล้วก็ตัดออกมาข้างนี้เป็น4 นิ้ว เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ขั้นตอนนี้เราจะทำดอกทิวลิปนะคะ ตัวนี้เราก็กลับ ทำเสร็จแล้วเราก็กลับผ้าให้ออกมา เราจะตัดเส้นหนังมาประมาณ10 หรือ8 นิ้ว เพื่อจะมาใส่ตรงนี้ ขอวางเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ ขอพรมตรงนี้ไว้นะคะ จับตรงเชือกหนังตรงนี้ไว้ตรงกลางเลยค่ะ เพื่อจะทำอุบะ ก็ตัดออกแล้วเราก็กลับตรงนี้ แล้วก็เอาใยพูลี่มายัดค่ะ พอเรายัดให้เต็มแล้วพอเต็มดอกแล้วเราก็ใช้ตรงเข็ม ตรงนี้นะคะ ตรงกลางกึ่งกลาง กลางของดอก แล้วก็มาตรงนี้ แล้วเราก็จะมาออกเป็นรูปแบบนี้ จากนั้นเราก็มาทำไอ้ตัวที่ครอบอุบะ เขาเรียกตัวนี้ ก็สอดเข้าตรงกลางเหมือนเดิม และทำวิธีเดียวกันหมดเหมือนกับดอกทิวลิป พอเสร็จจากตรงนี้เราลูกปัดร้อยเนี่ย ไม่มีตายตัวการร้อยลูกปัดกับใส่ดอก ใส่อุบะ ใส่ดอกอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะเอาใส่ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็เอามาวาง นี่ค่ะ เอาวางตรงนี้ มันก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็กลับ อันนี้ขั้นตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างที่เราจะทำไม่ตายตัวสักอย่างนะคะ แล้วแต่ความชอบความต้องการของ ผู้ใช้ พอเราทำเสร็จแล้วเราจะไปนำเสนอขายที่ โอท็อป
ผลิตภัณฑ์การทำสายรัดซิ่นจากผ้าพื้นเมือง จำหน่ายที่ราคา 130 บาท สามารถซื้อสินค้าได้ที่โอท็อปสาขาเชียงยืน หรือสั่งจองสินค้าได้ที่ Facebook Fanpage หรือช่อง TikTok สกร.อำเภอเชียงยืนได้เลยค่ะ